เป็นเจ้าสา เจ้าสาที่นำเข้ามาจากโจโจโบนะครับ เจ้าสา ผมตั้งชื่อว่าไอสาอาลาดินนะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็นลูกชายเจ้าเยียขุนปราบ เจ้าเยียขุนปราบ แม่เป็นแดงหล่อพ่อเป็นมหานครนะครับ ตัวนี้ นะ ลูกชายไอเยียขุนปราบนะ แดงสกลนคร นะเราได้ เราจะเอาออกชนปีใหม่ครับ นี่ก็ปั้มนวม ปั้มนวมครั้งสุดท้ายแล้ว แดงสกลนคร นะ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ ที่เราเอาเข้ากับ อ่าเชิงก๋อยก๋อยก๋อยพนัสนะเป็นก๋อยเชิง ที่ที่มีลูกห้าตัวนะนี่พ่อพันธุ์ อันนี้ก็เป็นไก่หนุ่มๆครับ ไก่หนุ่มๆอันนี้เป็นก๋อย อันนี้เป็นก๋อยเชิง อันนี้ก็เป็น <coughs> อันนี้ก็เป็นก๋อยแม่เป็นพนัสร้อย พ่อเป็นก๋อยตราดง่อนนะครับ นำเข้าจาก สารคามตัวนี้ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกเพาะอยู่บ้านครับ ลองดู มันหนุ่มอยู่ แต่ยังเป็น อันนี้ก็เป็นก๋อยง่อนนะครับก๋อยง่อน ไก่ที่เรา จะออกตีแถวบ้านๆเรานะลองดู ส่วนตัวนี้ ผมตั้งชื่อให้ไอแชป ไอแชปนี่มีที่มา <laughs> แปลกหน่อยแปลกกว่าเพื่อนเลยนี่ เกิดจากไข่ใบละสามร้อยนะครับของเซม ผมสั่งมาเป็นเป็นเอ่อ เก้าล้านแล้วนี่โยคีรีนะแต่ว่า ผมสั่งมาสิบฟองได้แค่ฟองเดียวคือไอ้นี่ไอแชป เป็นพม่าครับพม่าสายโกเซม ก็จะเข้ากับสายไหนบ้างก็ ติดตาม ช่อง Baw Yong ไก่ชนไว้ครับ